สวัสดีครับวันนี้เราจะมารีวิว TB21 กันครับเพราะว่าช่วงนี้เริ่มมีของปลอมระบาดแล้วครับ ตัว TB21 ก็ซึ่งเป็นแอมตัวนี้ แล้วก็พอดีไอ้ ตัวนี้ผมโมมาแล้วครับอันนี้ผมโมคาปามาแล้วก็เลย ให้ดูเป็นแนวทางเฉยๆตัวนี้ผมซื้อมานานแล้วครับถ้าซื้อมานานแล้วมันจะเป็นบอร์ดด้านๆอย่างเงี้ยอันนี้เป็นของแท้นะครับ TB21 ของแท้ตอนนี้มันเริ่มมีของปลอมครับโดยผมไปเจออยู่ในกลุ่มของ Facebook อ่ะ กลุ่มของ Facebook เขามาถามกันว่าเอ้ยทำไม TB ของ ไอ้ TB21 ของผมมันหน้าตาไม่เหมือนชาวบ้านเขา แล้วทำไมมันจูนมันโฟกัสไม่ได้เนี่ย นี่ครับตัวนี้มันจะเป็นของปลอมนะครับ เดี๋ยวโฟกัสให้ดูนี่ครับสังเกตของปลอมนะครับตรงด้านเนี้ย จุดตรงเนี้ยมันจะมี capacitor เขาเรียกเป็น C chip ตัว C chip ตัวเล็กๆเนี่ยตัวเล็กๆเนี่ย ของปลอมมันจะเป็นตัวเล็กๆครับแล้วตรงนี้มันจะโล่งๆแต่ถ้าเทียบกับของแท้นะครับนี่ให้ดูของแท้ ของแท้จะอยู่ในถุงอีก ของแท้มันจะเป็นแบบนี้ครับ เห็นไหมเปรียบเทียบกันเลย ของแท้มันจะเป็น capa ตัวใหญ่ๆอย่างนี้เลยเนี่ยเห็นป่ะ capa ตัวใหญ่ๆอยู่ด้านนี้เลยส่วนของปลอมนี่ของปลอมในรูปมันจะไม่มีเห็นป่ะอันนี้ผมเป็นรูปจาก iPad มันจะไม่มีครับ เนี่ยวิธีสังเกตง่ายๆแล้ว IC มันจะต่างครับแล้วทีนี้ในกลุ่มอะขอถอดออกมามันก็จะเป็น IC ชิปตัวเล็กๆอย่างนี้เนี่ยอันนี้คือของปลอมนะ ก็ดูไว้เป็นแนวทางนะครับถ้าใครซื้อก็ไปดูรีวิวจากคนขายก่อนเลยรีวิวจากลูกค้าน่ะ ถ้าเป็น C ตัวเล็กๆอย่างเงี้ยของปลอมแน่นอนแต่ถ้าเป็น C ก็คือไอตัวนี้นะครับไอตัวสีน้ำตาลเนี่ยถ้าเป็นตัวใหญ่ๆอย่างเงี้ยของแท้เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูแล้วกันของแท้กับของปลอมมันต่างกันยังไง ก็คืออันนี้ของปลอมนะ มันจะเป็น IC ตัวเล็กๆอย่างเงี้ย IC ตัวเล็กๆเนี่ยมันจะใช้อยู่กับบอร์ดของไอตัว 502MT อ่ะ ไอที่อยู่กับบอร์ด 502MT ซึ่งกำลังขยายจริงๆตามสเปคของ IC ตัวเนี้ยจะอยู่แค่ 40 บวก 40 วัตต์เท่านั้นแต่ว่าถ้าเป็นของแท้พวกเนี้ย มันจะอยู่ที่ 50 บวก 50 วัตต์เต็มๆครับตัวนี้สเปคไม่โกหกแต่ไงเดี๋ยวเราจะมาแกะให้ดูสักตัวหนึ่งแล้วกันว่า IC ว่าเนี่ยของแท้มันเป็นยังไงจริงๆผมมีเยอะครับเนี่ย ผมว่าจะมาขายแดกแล้วเนี่ยไม่มีตังค์จะแดกแล้วเนี่ย นี่ก็2บอร์ดนั่นอีก2กล่อง ยังไม่หมดนะเดี๋ยวให้ดูรกๆนู่นอีกนู่น กองเป็นขยะอยู่ตรงโน้นอีก มันจะมาขายเอามาขายแล้วก็เนาะ ไม่มีตังค์จะกินข้าวแล้วก็ประกอบเยอะเดี๋ยวผมจะว่าจะลงขายเอาทุนแล้วกันแล้วแถมคาปาให้พวกคุณไปโมเล่นกันด้วยสนใจไหม ถ้าสนใจลองคอมเมนต์มาเดี๋ยวผมจะโพสต์ขายแล้วกันแล้วก็ไปสั่งซื้อกันเองนะ พอดีมันไม่ได้ใช้แล้วครับแต่ก่อนผมประกอบเยอะแล้วทีนี้มันมีแอม หลายตัวเริ่มเพิ่มเข้ามา ผมก็เลยไปประกอบตัวอื่นอยู่ตัวนี้ก็เลยกองไว้อยู่เดี๋ยวพอดีกล้องผมมันไปนิดปวดหัวแป๊บหนึ่ง โอเคเดี๋ยวเราจะแกะให้ดูแล้วกันตัวนี้ไม่แกะนะผมแกะตัวนี้แล้วกัน จะแกะให้ดูว่า IC ของแท้มันเป็นอย่างไร ก็คือตอนนี้ให้เราสังเกตถ้าเป็นบอร์ดด้านๆน่ะ ไว้ใจได้ก่อนเลยว่ามันจะเป็นของแท้ครับถ้าบอร์ดด้านนะส่วนของปลอมล็อตใหม่ๆอ่ะมันบางทีตัวหนังสือก็สกรีนมาผิด แล้วก็บางทีก็มันจะเป็นบอร์ดเงาๆอ่ะ อันนั้นแหละ มีลุ้นครับมีลุ้นของปลอมครับ ไม่ว่าจะเป็นบอร์ดตัวนี้ก็มีปลอมนะเดี๋ยวผมให้ดู เดี๋ยวบอร์ดนี้ก็มีของปลอมนะครับคุณอย่าไว้ใจบอร์ดนี้ก็มีของปลอมนะครับตอนนี้ บอร์ดนี้ก็ปลอมเช่นเดียวกันคุณต้องแกะดูอย่างเดียวเลย แล้วก็เดี๋ยวผมอธิบายบอร์ดไอ้ตัวนี้อีกบอร์ดหนึ่งอันนี้เป็นบอร์ดฟ้านะครับ ที่ผมเจอปลอมอ่ะ เจอปลอมที่เขามาโพสต์กันในกลุ่มอ่ะมันทำเหมือนกันมากเลยไอ้บอร์ดตัวนี้ทำเหมือนกันมากเลยมีต่างแค่จุดเนี้ยที่พอสังเกตได้ก็คือ L ครับ L ไอ้ตัวบอร์ดปลอมอ่ะมันใช้ค่า100 100ตัวนี้มันจะใช้100 150เนี่ยข้อแตกต่างของบอร์ดแท้กับบอร์ดปลอมอันนี้ของแท้นะครับ อันนี้ไม่แกะให้ดูขี้เกียจ เดี๋ยวผมจะแกะตัวนี้ให้ดูว่า IC ของแท้หน้าตามันเป็นยังไง อ้าวแกะไม่ได้อีกเดี๋ยวแป๊บหนึ่งไปเอาไขควงก่อน มาครับได้ไขควงกันมาแล้วเรามาแกะดูกันแกะดูไม่ยากครับแต่ว่าเวลาแปะคืนเราจำเป็นจะต้องมีซิลิโคน ในตัวระบายความร้อนมาสักหน่อยเพื่อจะได้ให้ระบายความร้อนได้ดีกว่า นี่ครับเดี๋ยวแกะออกมาจะให้ดูหน้าตาของแท้มันเป็นยังไงนี่ครับ ของแท้เนี่ยครับ มันจะเป็น IC ที่ เป็นเบอร์ TPA3116 ครับตัวนี้ ผมไม่ไอ้นี่นะไม่ถูซิลิโคนนะเพราะว่าเดี๋ยวจะใช้ซิลิโคนของเดิมมันแปะ แต่ว่าเราแกะจริงๆเราจะต้องไอ้ทาซิลิโคนคืนอย่างเดิมด้วยเพราะว่ามันต้องระบายความร้อนซิลิโคนผมยังพอมีอยู่ เดี๋ยวผมใช้ซิลิโคนเดิมของมันนั่นแหละแปะคืน แต่จริงซิลิโคนใหม่ผมก็มี เนี่ยครับตัว IC ของแท้นะมันจะเป็นอย่างนี้ มันจะมีด้านหลังมันอะมันจะมีไอตัวโลหะที่มันเอาไว้ระบายความร้อนถ่ายเทความร้อนมากับให้ heatsink อะ แล้วมันก็จะมีรู้สึกว่าข้างละ16ขาให้นับขาเลยนะ เนี่ย ข้างละ16ขาพวกคุณไปนับมาเลย ถ้าคุณนับขาไม่ครบอ่ะปลอมแน่นอนเพราะว่ามันมีบางรุ่นมี IC อีกเบอร์หนึ่ง ที่มันขาไม่ครบอ่ะทรงเดียวกันเลยหน้าตาเดียวกันเลยแต่ขารู้สึกว่าจะมี14ขาแค่นั้น แม่ง IC แม่งของปลอมมีเยอะครับนี่ครับของแท้มันจะเป็นอย่างนี้ส่วนจะให้ดูว่าของปลอมที่มันทำลอกเลียนแบบอ่ะมันเป็นยังไง นี่พอดีอันนี้ต้องขอบคุณ คนที่อยู่ในกลุ่มเลยนะครับที่เอารูปมาให้เราดูเป็นวิทยาทานนี่ครับ ของปลอมมันจะเป็นเนี่ย IC กระจอกงอกง่อย IC ผอมๆ ส่วนของแท้ IC มันก็จะนี่ IC มันก็จะใหญ่ๆหน่อยเห็นไหม ข้อแตกต่าง นี่แหละครับก็ จะเป็นประมาณนี้ครับใครซื้อก็ดูให้ดีๆนะครับของแท้กับของปลอมพอดีผมไม่มีของปลอมครับโชคดีที่ซื้อได้ของแท้ <laughs> โอเคครับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้แหละ เดี๋ยวไอ้นี่ก็ประกอบคืนแต่จริงๆถ้าเราประกอบคืนเราต้องทาซิลิโคนหน่อยนะครับ ถ้าไม่ทามันจะระบายความร้อนไม่ดี เดี๋ยวผมไปเอาซิลิโคนมาทาแล้วกัน แล้วก็ยึดติดอย่างเดิม ส่วนใครสนใจก็ลองสนใจบอร์ดตัวนี้ก็ลองคอมเมนต์แล้วกันผมเหลืออยู่ประมาณ6บอร์ดแต่ผมได้มาประมาณบอร์ดละ600นะ ตัวเนี้ย แต่ในกลุ่มรู้สึกว่าเขาจะขายสัก650เดี๋ยวผมก็อาจจะขายเท่าๆในกลุ่มแล้วกันอุดหนุนผมหน่อย อาจจะขายสัก650แล้วก็แถมคาปาไป สัก2ตัวไปโมกันเองแล้วกันเนาะ เดี๋ยวผมดูราคาก่อนแล้วกันว่าเขาขายเท่าไหร่พอดีผมไม่ได้ใช้ไงมันมีเยอะเกินตอนแรกว่าจะประกอบตู้แต่พอหลังๆ เริ่มเยอะเกินไปละ <laughs> ไม่มีเวลา โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ